คุณพูดอย่างเงี้ยคุณน่ะฟังออกเหรอฮะ
ถ้าอยาก
ใคร
คุณน่ะ
ผมเป็นมีเชื้อจริง
เอ้ยอ้าว
มีเชื้อจีนเหรอครับ
<laughs> เตี่ยใช้แส้
อ๋อเตี่ยใช้แส้
ครับ
แล้วแม่
แม่ใช้โซ่
อ้าวทำไมล่ะครับ
ล่ามเตี่ยไว้เตี่ยชอบออกไปเมาเพ่งพ่างครับ
อ๋อเป็นคนจีนมาจากจีนแผ่นดินใหญ่
ครับ มาจากสัวเถาเลยนั่งเรือสำเภามากับอาเหลียง
โอ
อ๋อลอดลายมังกร
้
ครับผมก็มาตั้งลกลักอยู่แถวเยาวราช
อ๋อเตี่ยเรือเหรอ
เตี่ยอ้วเปิดร้านขายทอง
โอ้โหเฮ้ยมีร้านขายทอง
ครับ
พอดีเลยนี่ก็ใกล้ตรุษจีนแล้ว
ตุจีนแม่มึงเหรอเลยไม่ได้เหี้ย
<laughs> เลยมาแล้ว
ปีหน้าไง
อ๋อซื้อเผื่อปีหน้า
เก็บตังค์ไว้ซื้อปีหน้า
ลีมากไปหาอ้วที่เยาวราชชื่อร้านอ้วจะสั้นๆเป็นภาษาจีนแค่ฮกเกี้ยน
ชื่อร้านอะไร
ชื่อร้านอะไร
หลีเกี่ยวหวด
เอ๊ะโอ้โห
โอ้โห
หลี
ร้านนี้ผู้หญิงห้ามเข้านี่หว่า
หลี
ถัดไปก็มีอีกร้านหนึ่ง
อ๋อมีสองสาขา
ร้าน
ชื่อเป็นจีนแต้จิ๋ว
อ๋อ
ชื่อร้านอะไรครับ
เฮียตึงปี
โอ้โห
โอ้ร้านร้านร้านนี้น่าเข้าฮะร้านนี้น่า
โอ้โห
ร้านนี้เอาโคนทาก่อนค่อยเข้าไปเดิน
เข้า
นี่อยากไปซื้อทองที่ร้านลือเนี่ย
ที่เยาวราช
เออ
ไปไม่ยากสัญลักษณ์หน้าร้านก็มี
ไม่ไง
ด้านซ้ายเป็นพญามังกร
โอ้โหยิ่งใหญ่
อ๋อ
ด้านขวาเป็นพญาหงส์
อันนี้ก็ยิ่งใหญ่
ตรงกลางนี่มีเหี้ยตัวใหญ่ๆแลบลิ้นยาวลงไป
เฮ้ย
เอามีเฮียแลบลิ้นทำไมล่ะครับ
อันนั้นเอาไว้ตวัดลูกค้าเข้าร้าน
อ๋ออันนี้เป็นโลโก้ของพ่อหรือ
ครับเตี่ยว่าเป็นเหี้ยไอ้เหี้ย
เอาเป็นโลโก้ของร้าน
ครับผม
แล้วถ้าเกิดผมไปไม่ถูกเนี่ยแต่ว่าทองร้านลือน่ะแพงไหม
โอ้โหอ้วนไปถ้าเป็นลือเป็นเพื่อนฝูงกันอย่างนี้
เออ
ไม่คิดค่ากำหนัด
กำเนิด
กำเนิด
ค่ากำเนิด
ไม่คิดค่ากำเนิด
แล้วถ้าไปไม่ถูกทำไงฮะ
โทรไปถามสิ
อ๋อมีเบอร์โทรด้วย
เบอร์ส่วนตัวก็มี
เมมเบอร์เมมเบอร์
เมมเบอร์ไว้เอาโทรศัพท์ไอ้เหี้ย
เมมเลย
นี่โทรศัพท์กับมึงนี่ใครแก่กว่ากันวะ
โอ้โห รุ่นนี้ถ่ายรูปได้นะ
ถ่ายรูปยังไง
นี่ไงกล้อง
เออ
โอ้โห
อ๋อมีแยกชิ้นด้วย นี่โอ้โหสามสิบห้าล้านพิกเซล
เออ
เอาว่าเบอร์อะไรดีกว่าเบอร์
มือถือของว่า
เออเออมือถือ
อาคังข่วย
อ่ะอ่ะ
อะไร
ทะลึ่งมะเนี่ย
ไม่ทะลึ่งเป็นภาษาจีนแต้จิ๋ว
อะไรฮะ
คังข่วยแปลว่าสูงหนึ่ง
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามีแปดแล้วนะ
อ๋อมีแปลกเหรอ
ครับผม
คังหัวข่วย
ฮะ
สูงแปลกหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ
คังหัวข่วย
สูงแปดหนึ่ง
คังคังข่วยถอกข่วยแย่หยี
โอ้ย เบอร์อะไรของลือวะ
โอ้โห
ศูนย์แปดหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าสอง
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
มันจำยากเอาเป็นเบอร์เบอร์
เบอร์ร้านดีกว่า
เบอร์ร้านเบอร์ร้าน
ที่บ้างเลย
เบอร์บ้าน
คังหยี
อ่า คังหยีนี่อะไรครับ
อะไร
คังหยีนี่สูงสอง
อ๋อศูนย์สอง
คังหยี
ศูนย์สอง
คังคังหยีเกาหยีแหกหยีฉิก
โอ้โห
หยาบไปเนี่ย
ไม่หยาบครับศูนย์สองสี่ศูนย์สองศูนย์สองเก้าสอง
อันนี้ว่ะเอาเป็นพวกอีเมลมีไหมฮะ
อีเมล
เออเอออีเมลเบอร์อีเมล
ดับเบิลยู ดับเบิลยู
เว็บเออ
ดับเบิลยู ดอท คอม ดอท กุฏิสี่ท่าพระ
<laughs> ทำไมอยู่กับหลวงพ่อเหรอ
ผมนอนวัดครับ
เอางี้เอางี้เมื่อกี้ได้ยินว่าคุณอยากจะฟังเพลงเบา